สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกคนด้วยจ้า เป็นจั่งใดน้อเมื่อวานนี่ <laughs> มีโชคมีลาภกันบ่ พอได้กินลาบกินก้อยบ่เมื่อวานนะ วันที่ 16 พี่น้อง ฝนครึ้มๆ เนาะ ฝนคือสิตกมื้อนี้ว่ะ มื้อนี้ยายก็มาทักทายคือเก่าล่ะจ้า ยายพัดจ้า มาทักทายทุกคนคือเก่า มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอก เป็นจั่งใดกันน้อ เฮ็ดหยังกันอยู่น้อหมู่เจ้า ทุกคนกำลังเฮ็ดหยังนั่น กำลังเฮ็ดกับข้าวบ่ เฮ็ดหยังกินน้อ เป็นตาแซ่บแท้ <laughs> เอ้ย สิกินหยังดีเนาะ มื้อหนึ่งสิเฮ็ดแต่กับข้าว เฮ็ดแต่แนวอยู่แนวกิน โอ้ย เนาะ มื้อนี้ยายก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเนาะ สนุกสนุกตื่นเต้น เรื่องเป็นตาย้านก็มีเด้ โอ้ย อย่างเป็นตาย้านก็มีเด้ เรื่องผีๆ เนาะ ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนเนาะ ยายจะเล่าให้ฟังเนาะ เดี๋ยวค่อยฟังตอนสุดท้าย เรื่องผีหลอกเนาะ <laughs> ยายเจอมาแล้ว ว่าที่นี่ เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังกันเรื่องนี้ก่อน มันบ่แม่นนิทานดอกพี่น้อง มันเป็นเรื่องจริงแหละ แต่ว่ามันโดนแล้วล่ะเนาะ มันมีผัวเมียคนหนึ่งเนาะ เพิ่นมีลูกเนาะ กำลังท้อง ท้องก็ใหญ่ บัดนี้เด้ ท้องอีท้องใหญ่แล้ว ใกล้สิคลอดแล้วเนาะ ใกล้สิคลอดแล้วบัดนี้ โอ้ เพิ่นว่า พอตกกลางคืนนั่น โอ้ เจ็บท้อง เจ็บท้องออกลูก ผัวก็เลยสิไปตามหมอตำแย พอดีเขาบอกว่า โอ้ย หมอตำแยมันบ่อยู่ มันเพิ่งเสียไป มันมีแต่หมอตำแยหมู่บ้านอื่น ไปตามก็บ่ทันเนาะ เมียก็ โอ้ย โอ้ เจ็บท้องออกลูก เจ็บหลาย เจ็บหลาย ไปตามพี่น้องก็บ่ทันเนาะ บัดทีนี้มันก็เลย ลูกก็เลยคลอดออกมาสองคนก็อยู่กับผัวน่ะ ทีนี้ผัวก็ว่า แม่เอ้ย พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งซอยแหน่นี่ เมียข้อยออกลูกแล้ว มา มา มาเบิ่งซอยข้อยแหน่นี่ เจ้าน้อยพอถึงมันออกแล้วเนาะ แม่มา แม่ ลูกมันก็ออกแล้ว ทีนี้พี่น้องก็มาเบิ่งมาเฮ็ดกัน ทีนี้แม่มันก็สลบไปเนาะ คลอดลูกแล้วก็สลบไป สลบไปโดนโดน ลูกก็ร้อง เอาแม่ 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 <laughs> ลูกก็ร้อง เอาแม่ เอาแม่ บอก แม่ก็บ่เอาแล้วเนาะ แม่ยังบ่ฮู้สึกตัว อันยายนี่ก็อุ้มหลานไว้ แม่ ผัวก็ปลุก อีหล่า อีหล่า อีนาง ตื่น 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 เอาคือสลบไปโดนแท้ ตื่น ตื่น อันบ่หายใจแล้วเนาะ บ่หายใจแล้วล่ะ บัดทีนี้ ผัวก็นั่งฮ้องไห้ ลูกก็นั่งฮ้องไห้ อันเจ้าของอะ เจ้าของเพิ่นก็เห็นอยู่ เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอันผัวนั่งฮ้องไห้กอดเพิ่น อุ้มลูกนั่งฮ้องไห้กับแม่กับพี่น้อง นั่งฮ้องไห้ เพิ่นก็ยืนเบิ่ง เพิ่นว่า แต่เพิ่นดื้อ เพิ่นนี่ดื้อ เพิ่นอยากจะไป อยากจะไปสักหน่อย ว่าจักไปไสบุ เพิ่นว่า อยู่นี่ก่อนเด้อลูก แม่สิไปเที่ยวก่อน ว่าซั่นเนาะ แนววิญญาณเนาะ ทีนี้พอไปแล้วก็เดินไป เดิน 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 เดินไป เดินไปปุ๊บ อันทางมันจะมีสองทางเนาะ เพิ่นเล่าให้ฟังนะ ทางมันจะมีสองทาง ทางซ้ายขวา เพิ่นจะไปถึง เพิ่นก็พิจารณา เอ๊ะ ทางมันมีสองทางเนาะ ทางนี้มันแปน ทางนี้มันรก เฮาจะไปทางใดดีเนาะ เพิ่นว่า ทีนี้เพิ่นก็คิดคนเดียวเนาะ ทีนี้เพิ่นว่า โอ๊ย บ่ได้ ถ้าไปทางแปนๆ เพิ่นย้านไปเจอคน เดี๋ยวคนสิเห็นเพิ่นนะ เพิ่นว่า เพิ่นเลยตัดสินใจไปทางฮกที่มีต้นไม้ต้นไรทางแคบๆ แล้วเพิ่นไปหมุนป่าหมุนต้นไม้ไปแล้ว หมุนป่าหมุนไปแล้ว อยากไปอะเนาะ บัดทีนี้ พอไปจักหน่อยหนึ่ง ได้ยินแต่เสียง อ้า โอ๊ย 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 เสียงอิหยังเนาะ มันจะมีแบบคล้ายๆ ลานกว้างอะเนาะ ลานกว้างว่ามีผู้คนหลายหลาย กำลังสิเฮ็ดหยังกัน คล้ายๆ นรก เพิ่นว่านะ เพิ่นไปเห็น กำลังบางคนอะ คนขึ้นต้นไม้ บางคนก็ไล่หมาให้กัด มีสารพัดในนี่ เพิ่นก็ไปจับต้นไม้เนาะ ไปจับต้นไม้ปุ๊บ เพิ่นก็แอบเบิ่งเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นแอบเบิ่ง เพิ่นว่า เอ๊ะ เพิ่นแอบเบิ่งว่า ไผน้อ เขาเฮ็ดหยังกันน้อ เพิ่นว่า เฮ็ดหยังกัน เพิ่นว่า ทีนี้เพิ่นก็แอบเบิ่งเนาะ เพิ่นแอบเบิ่งปุ๊บ ทีนี้จักหน่อยหนึ่ง ปื๊ด เป็นตาย้านแท้ กระทะก็มี เพิ่นว่า กระทะใบใหญ่ๆ แล้วก็เขาก็เอาน้ำมาเทจวกใส่ เป็นคุถังคุถัง เต็มกระทะ แล้วมาจับคนโยนตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บใส่เพิ่น มันจับโยนคนตั้งหลายคน เสื้อผ้าก็บ่ได้ใส่ดอก เพิ่นเล่านะ จับใส่แล้วก็ไอ้นี่เนาะ กระทะมันก็ฮ้อน จับโยนใส่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้คนที่อยู่ในกระทะเพิ่นว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย บ่มีไผซอยแล้ว มันก็ยืนคุมอยู่นี่แหละ มายืนคุมอยู่แล้วเนาะ ว่าทีนี้ ว้าย บ่ได้ดอกนี่ เพิ่นก็เลยถอยกลับบ้าน โอ้ย บ่อยู่แล้ว เพิ่นว่า เป็นตาย้านฮ้าย เพิ่นว่า เพิ่นถอยออกมา โอ้ ถอย ถอย ถอยออกมาปุ๊บ เพิ่นไปเหยียบไอ้กิ่งไม้มันหัก กิ่งไม้แห้งเนาะ มันดัง แครก มันหัก มันดัง ทีนี้พวกนั้นก็หันมาก็แล่นมา ใคร ใครอยู่นั่นวะ ทีนี้ หนีก็หนีไม่ทันแล้วมันมาใกล้แล้วเนาะมันก็จับแขนทั้งสองข้าง ดึงยายนี่ไป โอ้ยอย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลยฉันจะไปหาลูกลูกฉันร้องไห้อยู่บ้านอย่าจับฉันไปเลยมันว่าไม่ได้มาแอบดูทำไมเขาว่าทีนี้เขาก็ ดึงแขนไปคนหิ้วปีกไปนะคนละเอาไปหาเจ้านายเจ้านายเพื่อก็นั่งอย่างแท่นอยู่อย่างสง่างามพอดี <laughs> เจ้านายเขานั่งอยู่นั่งถือยังอยู่ที่ละ พอไปถึงปุ๊บ พวกเจ้าสองคนไปเอาใครมาคนว่า ไหนมาดูสิ ไอ้นี่ก็โอ้อย่าทำฉันเลยฉันไม่ได้ตั้งใจมา ฉันจะกลับไปหาลูกแล้วปล่อยฉันไปเถอะเพิ่นว่า ทีนี้เพิ่นก็เอาไอ้เพิ่นว่า มันเอาสมุดน้อยๆเด้ มาเปิดเบิ่งปุ๊บเอ้ย ไอ้หมอเนี่ยมันยังดูถึงเวลาเพิ่นว่าไปเอามันไปกลับไปคืนเพิ่นว่า เพิ่นว่าโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นว่าทีนี้มันก็ สองคนมันก็หิ้วปีกคนละข้างลากออกมาลากออกมาหมองเก่าหมองมันยืนอยู่เนาะหมองที่มันเหยียบกิ่งไม้หักมาลากมาสิมันก็โยนตุ๊บลงไป โยนตุ๊บลงไปไปว่า ทีหลังอย่ามานะเพิ่นว่ามันก็โยนลงไป พอโยนเท่านั้นล่ะเพิ่นก็สะดุ้งรู้สึกตัวขึ้นมานะ ฟื้นน่ะนะฟื้นน่ะนะ พอฟื้นขึ้นมาแล้ว โอ้ยเพิ่นเล่าให้เขาฟังเพิ่นว่าเพิ่นไปเจอไอ้นั่นอันนี้เพิ่นว่า ที่ไหนได้เพิ่นตายไปพักหนึ่งเนาะเพิ่นไปเจอมาเพิ่นว่าเอ้ยตาย้านเพิ่นว่า อันได้ยินอยู่หูน่ะยินว่าอีนางเอ้ยกลับมากลับมาอยู่กับลูกได้ยินเสียงลูกฮ้องไห้อยู่ก็เลยคิดฮอดลูกก็เลยกลับมากำลังจะหันหลังกลับแล้วพอดีเขาเห็นก่อน เขามาเล่าให้ฟังเนาะ คล้ายๆว่าสงสัยตายแล้วฟื้นเนาะ <laughs> มาก็เลยมาเล่าให้พี่น้องให้พ่อแม่ฟัง มาเล่าให้ฟังเนาะ ว่าไปเจออันนั้นอันนี้มาอุ้ยเป็นตาย้านเด้เพิ่นว่า มีโคกมีป่ามีคนสารพัดใช้คนเฮ็ดงานเฮ็ดการหนักเพิ่นว่าเอ้ยบ่อยากอยู่ฟ้าวหันหลังกลับแล้วเนาะบัดทีนี้ เล่าให้ฟัง ก็เลยได้มาอยู่กับลูกกับเต้าบัดนี้ นี่แหละเรื่องราวเนาะสงสัยไปเจอนรกเนาะ <laughs> สงสัยตะเงาะไปเจอนรกเนาะ ทีนี้ <coughs> ยายจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องนึงเนาะ <laughs> อันนี้เรื่อง แต่ก่อน30กว่าปีแล้วล่ะเนาะที่อยู่ระยองนะไปตัดอ้อยเฒ่าแก่เขาก็มารับ ไปตัดอ้อยเนาะถึงหน้าตัดอ้อยเขาก็มารับคนบ้านนอกไปตัดอ้อย ที่สวนอ้อยเขาก็ยกบ้านไว้เป็นหลัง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 ยกให้อยู่เนาะให้คนงานพักว่าเถาะ มีสวนหนึ่งมีบ้านสองชั้นมีแต่ไม้เนาะไม้เก่าๆไม้หยังก็มาทำเป็นสองชั้นมีหน้าต่างมีหยังเรียบร้อย บัดทีนี้ บัดทีนี้บ่มีไผไปกล้าอยู่ จักเป็นหยังบุบ้านหลังนั้น บัดทีนี้เฒ่าแก่ก็รับไปใหม่ๆ ก็บ่ฮู้แล้วเนาะ แต่คนบ้านนอกไปใหม่ๆ เนาะ บัดทีนี้ก็มีแต่ผู้ชายเนาะ หลายคน ก็ไปนั่งว่าซั่นเถาะ ยามงานมันยังบ่ได้ ยามได้พักงานนะ มันยังบ่ถึงเวลาไปทำงานนะ พักก่อน พากันไปเล่นเนาะ ไปเล่นบ้านหลังนั้นก็บ่อยากให้ไผเห็นเนาะ ไปแอบเล่น แอบเล่นหยังวะติ แอบเล่น นี่ <laughs> แอบเล่นการพนันเนาะ บัดทีนี้พอเล่นไปเล่นมา เล่นไปเล่นมา กะสังกะสี หน้าต่างหยัง โครมคราม โครมคราม มันปิดนะ มันปิดเองเนาะ ลมมาค่อยๆ มาก็ตีเปิ้งเลิงเปิ้งปัง พวกนี้ก็ว่า เอ๊ะ มันเสียงอีหยังกันวะ เพิ่นว่า เสียงหยัง อุ้ย บักนั้นก็ว่า ลม ลม บ่ฮู้จักลมเลย ลมมันตีหน้าต่าง เขาบ่ได้ใส่กลอนไว้ ว่าซั่น ทีก็พากันก้ม ก้ม ก้มเล่นอีก มึงกู นั่นนี่ลม ทีนี้ก็เล่นอีกไป เล่นไปอีกจักหน่อยหนึ่ง กะสังกะสีมันดังโครม มันตีนะ มันตีสังกะสีดังโครม เฮ้ย ตกใจ เพิ่นว่า โอ้ เสียงหยังวะ เพิ่นว่า แต่ก็บ่ฮู้เนาะ บ่ว่าแต่เสียงลมกันเนาะ ก็บ่ได้รู้ว่าเป็นอิหยัง เป็นหยังเนาะ บัดทีนี้ มื้อหลังมาอีก มื้อนี้มา กลับไปแล้ว เอา พรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้มาอีกเนาะ พอมาเล่นปุ๊บ มาเล่นไปเล่นมากำลังมันแหละ <laughs> เล่นกันอย่างเมามันเนาะ พอเล่นไปเล่นมาปุ๊บ เสียงปริศนาเนาะ มาจากไสไม่รู้ ค่ำๆ แน่แล้วล่ะ เพิ่นก็สิจุดตะเกียงเนาะ สิจุดตะเกียงสลัวๆ เพิ่นก็จุดตะเกียง สมัยก่อนมีตะเกียงเนาะ ทีนี้ก็ เล่นนำแน่ ว่าซั่น เสียงน่ะ เล่นนำแน่ อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ ต่างคนก็ต่างเล่น ก็มาเล่นตั๋ว มึงสิถามเฮ็ดหยัง อยากเล่นก็มาเล่นตั๋ว ทีนี้ก็เล่นไปอีก บ่สนใจเนาะ พากันเล่น เล่น เล่น เล่นกันไป จักหน่อยหนึ่ง เอามาอีกละรอบหนึ่ง เล่นนำแน่ เล่นนำแน่ ว่าซั่น อ้าว ไอ้นี่คือมันเว้าล่ำไรแท้ เพิ่นว่า อยากเล่นมึงก็มาเล่นติ มึงสิมาขอเล่นหยังตั้งหนา ดีตั๋ว ให้มีหลายๆ คนมา เข้ามา เพิ่นว่า ทีนี้ก็เล่น เล่นไปอีก เอ๊ะ ก็สงสัยเนาะ ลูกพี่เพิ่นสงสัย เฮ้ย เสียงไผวะ เพิ่นว่า เฮ้ย มึงเว้าติ มึงถามติตะกี้ บ่นะ อันนี้มึงเว้าติตะกี้ บ่ กูก็บ่ได้เว้า มึงก็ กูก็บ่ได้เว้า อันนี้ก็บ่ได้เว้า ทีนี้ก็หันหน้ามองหน้ากันเว้ย เฮ้ย แล้วเสียงไผวะ เพิ่นว่า เสียงไผวะ พากันใจตึบตับตึบตับ เฮ้ย แม่นบ่วะ บาดนี้แม่นบ่วะ ดีบ่วะนี่ เฮ้ย บ่มีไผปากมันเสียงผู้ใดล่ะเพิ่นว่าจักหน่อยหนึ่ง จักหน่อยหนึ่งไอ้ มันตีหน้าต่างเพลิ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 ง ทีนี้ เล่นนำแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้ยมันเสียงผู้ใดเนาะเพิ่นว่าพากันกระโดดลงมาแล่นว่าซั่น <laughs> แล่นเว้ยแล่นแล่นแล่นมึงท้ากูแน่ท้ากูแน่เฮ้ยเรากูนำเรากูนำบ่เอาฮอดผ้ากะมาปูไว้เนาะ ท้ากูแน่ท้ากูแน่เพิ่นว่าก็วิ่งไปฮอดบ้านเนาะ วิ่งไปฮอดบ้านปองพักเนาะไปถึงอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยว่าเสียงไผอยู่เนาะทีนี้พอไปฮอดบ้านปุ๊บ ฮอดหม้องพักเฒ่าแก่ก็ถามเอ้ยหมู่สู แล่นอิหยังมาวิ่งหยังมานี่หน้าตาแตกตื่นมาวิ่งกลัวอะไรมาเพิ่นว่า เออไปทำอะไรกันมาไปทำผิดอะไรกันมาหรือเปล่านี่วิ่งมาแตกตื่นมาทำไมเพิ่นว่าทีนี้เพิ่นว่าโอ้ยเฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่ครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมันอะไรให้ช่วยอะไรเพิ่นว่า อันหมู่ผมไปเล่นอยู่บ้านหลังนู้นนู่นเฒ่าแก่เห็นไหมบ้านหลังนู้น ทีนี้ มันมีคนขอเล่นด้วยมันบอกว่าขอเล่นด้วยขอเล่นนำแน่มันว่า จักมันเสียงไผแต่บ่เห็นคนหมู่ข้อยก็เลยย้านก็เลยพากันแตกตื่นวิ่งหนีกันเองหัวคนลุกคนหัวลุกเนาะ พวกมึงบ้าหรือเปล่าทำไมไม่ถามก่อนที่นั่นน่ะบ้านหลังนั้นเขาไม่มีใครไปใกล้หรอกมันเป็นไรเหรอ มันมีคนตายอยู่นั่นมันมีคนนอนตายอยู่นั่น แล้วมันก็เฮี้ยนมาหลอกเก่งด้วยว้ายบัดทีนี้ พวกมึงทำไมไม่ถามก่อนไปเล่นซุ่มสี่ซุ่มห้าเพิ่นว่ามันไม่ถามก่อน ตั้งแต่บัดนั้นมาก็เลยบ่กล้าไปเล่นเลย มันหลอกเนาะมันบอกว่าขอเล่นนำแน่ขอเล่นนำแน่ว่าซั่น <laughs> ไอ้ผีบ้านี่ก็ฮู้จัก ขอเล่นนำเนาะ มันอยู่คนเดียวเด้มันนอนตายอยู่คนเดียวเนาะ มันตอนตายอยู่บ้านหลังนั้นคนเดียวเขาไปเจอมันจนว่ามันเน่าละเขาไปเจอบัดทีนี้มันเฮี้ยนเดี๋ยวมันบ่ไปไหน อันคนไปอยู่ที่หลังบ่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ไปเล่นซั่นติก็ได้เรื่อง <laughs> มันหลอกก็เต้บัดนี้พี่น้อง อันนี้เรื่องจริงเนาะ มันเฮี้ยนหลายขอเล่นนำแน่มาเลยมาเลยมาทั่วมึงถามเฮ็ดหยังมึงก็เข้ามาทั่วว่าซั่นที่ไหนได้ <laughs> มันเป็นเสียงผีโอ้ยพี่น้องก็ว่าแล้วเป็นตาอยากหัวเนาะ มื้อนี้ก็ คือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ เป็นไดเนาะเมื่อวาน มีโชคมีลาภกันละวะเนาะวันที่16จบเลยเด้เนาะวันที่16เมื่อวานแล้วหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เฮงๆกันเนาะ ครบหมดทุกอย่างแหละ มื้อนี้ จักสิไปทางใดดีพี่น้องเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ ยายก็จั่งซี้แหละ ถ่ายคลิปอยู่กับตานั่นแหละ จักตาไปไหน ตาไปหดพริกอยู่ ให้ยายบ่ยืนนั่ง มายืนเว้าแวะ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 อยู่คนเดียวให้พี่น้องฟังเนาะ คิดฮอดทุกคนเด้ ทุกคนอยู่ไสแน่เนาะ อยู่ตรงใดก็บอกยายแหน่เด้อ อันนี้ยายจะเว้าภาษาบ้านยายเนาะ <laughs> บ้านยายก็เว้าจั่งซี้ละ เว้าทำนองแบบ โอ้ย ทำนองนี่เว้าเป็นจั่งซี้ละเนาะ คันฟังได้เด้อพี่น้องก็ฟังม่วนอยู่ ก็ฟังออกแน่บ่ออกแน่แหละ ว่าจะไปทางใด วันนี้จักสิไปทางใดก็บ่ได้ไปว่าซั่น ก็อยู่บ้าน อยู่บ้าน วันวันหนึ่งก็อยู่บ้าน เดินไปเดินมา ก็คิดฮอดพี่น้องก็เลยมาเล่าแวะๆ ให้พี่น้องฟังเนาะ หมู่เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ หรือว่ากำลังเฮ็ดกับข้าว หรือว่ากำลังเฮ็ดหยัง บางคนก็กำลังเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้อง เช้านี้ก็ขอ ตื่นเช้ามาก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน มีเงินไหลมาเต็มกระเป๋าเลยเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า